Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผมพบกับรายการ Big News Ball รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลให้คุณถึงที่นะครับผมสำหรับวันนี้ข่าวสารที่จะมาอัปเดตก็คือคู่การแข่งขันที่เกิดขึ้นเมื่อวานในศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์ปี สองพันยี่สิบสอง ครับยังไงก็ไปรับชมรับฟังกันเลย คู่เมื่อคืนนะครับเป็นการเจอกันระหว่างของโมร็อกโกแล้วก็โครแอตนะครับผมโครแอตหรือว่าโครเอเชียของเรานั่นแหละเป็นศึกชิงที่สามนะครับผมก็คือว่าทางด้านของโมร็อกโกเนี่ยก็ไปแพ้ฝรั่งเศสมาเนาะแล้วก็โครเอเชียไปแพ้อาร์เจนตินามานะครับวันนี้นะครับที่ผม record อยู่คือเช้าวันที่สิบแปด เดือน สิบสอง นะครับคศคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง นะครับนั่นก็คือในค่ำคืนนี้เวลา สี่ทุ่มนะครับตามเวลาประเทศไทยจะเป็นการแข่งขันระหว่างฝรั่งเศสนะครับแชมป์เมื่อครั้งก่อนปี สองพันสิบแปด นะเจอกับอาร์เจนตินานะครับเรามาดูกันนะครับว่าการแข่งขันครั้งนี้จะสร้างตำนานบทใหม่นั่นก็คือแชมป์สองสมัยเหมือนกับที่อิตาลีและบราซิลเคยทำไว้เมื่อนานมาแล้วหรือจะเป็นตำนานส่งท้ายให้กับชายผู้มีชื่อว่าลีโอเนลเมสซี่นะครับผมอ่ะโอเคเราไปฟังกันก่อนเลยว่าคู่เมื่อคืนมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับคู่เมื่อคืนนะครับก็มาในรูปแบบ บอกเลยว่าเป็นแผนคลาสสิกทั้งคู่นะทางด้านของโมร็อกโกเนี่ยมาในแผน สี่ สาม สาม นะครับผมกองหน้าก็เป็นซาเฟนาบูฟอลเอนเนสลี่ซีเยกนะครับกลางก็เป็นซาบิลลี่อัมราบัตแล้วก็โคนัสครับผมส่วนหลังนี่ก็เป็นทางด้านของอิติยัตดาลี่ยามิกแล้วก็ฮาคิมีซึ่งไม่มีทางด้านของรูมังซาอีดนะครับมือประตูก็เป็นมือประตูสุดเหนียวเขาเหมือนเดิมครับบูนูฮะส่วนทางด้านของโครแอตนะครับโอ้โหบอกเลยว่านี่คลาสสิกแฟนบอลยุคเก่าดูแผนนี้น่าจะคิดถึงครับนั่นคือมาในแผนของ สี่ สี่ สองนะครับผมทางด้านของโครเอเชียกองหน้าก็เป็นทางด้านของอันเจอร์คามาลิแล้วก็ลิวายานะครับผมส่วนกลางก็เป็นมาเจอร์โควาซิตโมดริกโอซิกนะครับผมส่วนกองหลังก็เป็นสตานิซิกซูตาโลกวาดิโอแล้วก็เปริสิตครับซึ่งเปริสิตเกมนี้นี่ทางด้านโค้ชนี่มาเล่นทางทางด้านของวิงแบ็กนะปกตินี่จะเป็นอ่าปีกอืมจะเป็นปีกใช่แล้วก็มือประตูคนเดิมครับลิวาโควิดจอมเหนียวของเรานะครับผมเปิดเกมมานะครับเป็นทางด้านของดาลี่เนี่ยไปเสียเหลี่ยมเล็กๆน้อยๆครับทำให้บอลนี่กระฉอกไปทางด้านของกวาดิโอฮะแล้วมงแบบมงท่าฟานเพอร์ซี่อ่ะอ่าทุกคนน่าจะจำได้เนาะที่ฮอลแลนด์มงใส่ทีมไหนไม่รู้ปี สองพันสิบอ่ะนั่นแหละมงท่าอย่างนั้นเลยเข้าไปนะครับผมเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทางด้านของโครแอตขึ้นนำไปนะครับส่วนลูกที่สองนี่ตามมาเร็วเหลือเกินครับลูกที่สองนี่คือไม่ใช่ สองศูนย์ นะเป็น หนึ่งหนึ่ง ฮะเป็นทางด้านของดาลี่ครับที่ปล่อยให้ทางด้านของกวาดิโอยิงไปลูกแรกนะฮะตามตีขึ้นมาได้เป็น หนึ่งหนึ่ง ครับผมโอ้โหมงกับมงครับยี่สิบกับยี่สิบครับแบ็คเหมือนกันด้วยฮะแม่ดวงมันสมพงกันจริงๆรอบนี้ก็มงเข้าไปลูกนี้นะครับผมทำให้ทางด้านของโมร็อกโกเนี่ยตีตามขึ้นโครแอตมาเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเกมนี้ไปได้เหลืองสองใบนะเป็นทางด้านของอูนาฮีแล้วก็อามาลานะครับก็คือทางด้านของโมร็อกโกได้ไปเหลืองสองใบเลยนะครับแล้วก็ก่อนจะหมดเวลาครับผมในทีที่สี่สิบสองนะฮะเป็นทางด้านของโอซิกครับลูกนี้ ยิงก็ไม่ใช่เปิดก็ไม่เชิงกลายเป็นยิงกึกกึกกักกักแต่บอลก็โค้งเข้าไปเฉยเลยเพื่อนก็วิ่งไปดีใจเฮ้ยโอซิกมึงยิงสวยมากโอซิกบอกไม่กูเปิด <laughs> ก็บอลมันแบบมันโค้งเบาๆเองอะแล้วมันก็ไปชนเสาในแล้วก็เด้งเข้าไปเลยนะครับผมผมดูผมแบบฮะอ๋อเข้าอ๋อมึงไม่ได้เปิดเหรอเอามึงยิงเหรออ๋ออะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าสองประตูต่อหนึ่งครับและเกมก็ยืดเยื้อยืดเยื้อทางด้านของโครแอตก็บุกเต็มที่ทางด้านของโมร็อกโกก็บุกเต็มที่แต่สุดท้ายได้ที่สุดครับฟุตบอลมีการแข่งขันแค่เก้าสิบนาทีเท่านั้นทำให้จบเกมไปโครเอเชียชนะโมร็อกโกได้ที่สามในศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์ปีสองพันยี่สิบสองนี้ไปครองครับซึ่งเราบอกว่าโครเอเชียเนี่ยก็คือครั้งก่อนก็ได้ที่สองนะมาครั้งนี้ก็ได้ที่สามผมถือว่าตั้งแต่ยุคโมดริชมาเนี่ยโครแอตได้ที่สองนี่ก็ไม่แย่แล้วนะอืมยังไงก็ผมคิดว่าครั้งหน้าในฟุตบอลโลกเนี่ยถ้าโมดริชยังเลือกที่จะเล่นต่อนะเขาจะมาในอายุอานามคือสี่สิบเอ็ดปี ถ้ามาก็คงเป็นตัวสำรองครับเพราะตอนนี้ลูก้าโมดริชนี่อายุสามสิบเจ็ดแล้วนะครับเห็นเขาวิ่งอย่างนั้นเขาไม่ได้แบบว่าเพิ่งสามสิบสาม สามสิบสองนะฮะสามสิบเจ็ดปีแล้วนะครับแต่คือความแข็งแกร่งแล้วก็สภาพร่างกายของเขาเนี่ยยังฟิตเปรี้ยแล้วก็เล่นได้ดีเหมือนหนุ่มๆเลยครับผมทางด้านของลูก้าโมดริชแต่จะเป็นทางด้านของเรื่อง speed เรื่องความแข็งแกร่งอะไรที่ลดลงไปตามอายุอานามของมนุษย์เป็นปกติทั่วไปนะครับผมนานาจิตตังนะโอเคก็สรุปสุดท้ายครับทางด้านโมร็อกโกเนี่ยก็จบที่สี่นะครับผมและทางด้านของโครเอเชียเนี่ยก็จบที่สามนะครับส่วนคืนนี้นะครับวันที่สิบแปดธันวาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบสองนะครับมาลุ้นกันดีกว่าครับว่าใครนะครับจะได้แชมป์ฟุตบอลโลกปีนี้ไปครองนะครับผมระหว่างฝรั่งเศสนะครับที่นำทัพมาโดยคริยันเอ็มบัปเป้นะครับและก็อาร์เจนตินาที่นำทัพมาโดยลีโอเนลเมสซี่นะครับถ้าถามผมผมเอาใจช่วยเมสซี่อยู่แล้วเพราะว่าเหลือแค่ถ้วยเดียวที่เขายังไม่ได้ก็คือถ้วย World Cup อยากให้เขาจบสวยๆความสำเร็จส่วนตัวไม่กังขาแล้วครับทุกคนยอมรับว่าเมสซี่เก่งมากแต่ขอแค่ถ้วย World Cup ถ้วยเดียวและจะเป็นการจบตำนานที่สวยที่สุดของผู้ชายคนนี้ชายที่มีชื่อว่าลีโอเนล เมสซี่นะฮะก็ยังไงนะครับผมช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงธันวาแล้วนะครับสภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงทางด้านของผู้ให้เสียงนี่ก็เริ่มมีเสียงขึ้นจมูกกันให้เห็นอย่างเด่นได้ชัดนะครับผมเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนอะไรก็ยังไงรักษาสุขภาพกันด้วยเนาะแล้วก็อีกแค่ประมาณ สิบสาม สิบสอง วันนะครับผมก็จะสิ้นปีแล้วก็เริ่มปีใหม่แล้วนะครับเดินทางไปไหนใช้รถใช้เรือนั่งเครื่องบินจะไปทัวร์ต่างประเทศทัวร์นู่นทัวร์นี่ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะจ๊ะเดินทางไปไหนมาไหนเนาะมองซ้ายมองขวาให้ดีเด้อโอเคยังไงนะครับผมก็ขอจบการรายงานไว้ในเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็พวกเรา Big News Ball นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันข่าวสารหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆคนครับ